พามาชมบรรยากาศทุ่งนาจ้า หมอกลงหลายหลายมื้อนี้อากาศก็เย็นคัก แสงอาทิตย์ก็ สาดส่องเข้ามาแล้วล่ะ สายแน่ละเจ็ดโมงกว่าละจ้า ชมบรรยากาศทุ่งนา มาชมกระบือสวย กระบือสวยงาม บนเจ้าของเพิ่นกำลังแล่นลงมา เจ้าของเพิ่นกำลังแล่นลงมาเบิ่ง โอ้ใหญ่เร็วเนาะตัวน้อยๆเพิ่งจะคลอดได้อาทิตย์ที่แล้ว ตัวใหญ่แล้วคุณตัวน้อยๆนั่งอยู่คัน เริ่มเล็มหญ้าเป็นละ อยู่คันนาตรงนู้น หมอกลง ยามมื้อเช้ามาสิหมอกลงหลายหลายพี่น้อง อากาศเย็นจ้อยๆ พามาชมบรรยากาศทุ่งนา เบิ่งเจ้าหมอก เจ้าหมอกมันวิ่งมา เฝ้า มันเห็นเรามาถ่ายรูป ธรรมชาติของสัตว์โลกเนาะ ตื่นขึ้นมา หากินหาอยากใส่ปากใส่ท้อง อันนี้ก็เป็นสัตว์โลกผู้น่ารัก วิถีชาวไร่ชาวนาจ้า ตื่นขึ้นมาก็เอาออกมากินหญ้าตามทุ่งนา วิถีชีวิตของชาวนา วิถีชีวิตชาวนา หมอกหลายคักหลายแน่นะหมอกลงคัก ดอกไม้ธรรมชาติดอกไม้ยลาบยามมื้อเช้าถึกน้ำหมอกก็งามงามสีชมพูแหมตัวน้อยๆนั่นแหมใหญ่เร็วคัก น่ารักด้วย กระบือสวยงามเอาไปเข้าประกวดได้พุ่นเด้นี่มีแต่ตัวอ้วนๆ นกเอี้ยงมง นกเอี้ยงมงมาอ่าน เลี้ยง นกเอี้ยงมง นกเอี้ยงมง มาเลี้ยงควายเฒ่า สะออนบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าจั่งซี้โอ้ย สูดอากาศ ผายปอด ออกกำลังกายปอดจ้า มาอยู่สวนอยู่ทุ่งนาเนี่ยอากาศบริสุทธิ์มากๆ ดีกว่าอยู่ในเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาอยู่แบบนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สบายหูสบายตา เสียงนกเอี้ยงมง เสียงนกเอี้ยงมง สิไปหาเลาะเบิ่งผักอันส้มผักขมอยู่ เลาะแถวนี้มันบ่เกิดบ่มีผักส้มผักขม แก่นส้มแก่นขมแหม ไปหาเลาะผักแก่นส้มแก่นขมกัน อยู่อยู่ไร่นาคันนานี่มันบ่มี พู้นมันสิอยู่ทุ่งนาทางพู้น มันสิอยู่ทุ่งนาทางพู้น ข้ามถนนไปทางพู้นจั่งค่อยมีผักแก่นส้มแก่นขม วันนี้จะไปเก็บ อ้าว คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้ามาเบิ่งกระบือสวยงาม เอาออกมายามมื้อเช้าก็เอาออกจากคอกมากินหญ้า ตามวิถีชีวิตชาวนา หันละจ้า ตามวิถีชีวิตชาวนา ตื่นขึ้นมาก็เอาสัตว์เลี้ยงออกมากิน หญ้า